ว่าเขามาเก็บเห็ดตอนใช่ไหมนะ
มาไต่เห็ด
โอ้ไต่เห็ด
นี่มาเป็นกระบวนการมาเป็นทีมงานกินมวน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้เห็นเป็นข้าเจ้ามาไต่เห็ดกันท่านผู้ชม สวัสดีครับผมท่านผู้ชมนะครับสวัสดีนะครับวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมนะครับผมอยู่ที่ศาลท้าวคันธนามนะครับ อยู่ที่ศาลท้าวคันธนามนะครับวันนี้ก็ มาขอโชคขอลาภเด้อท่านผู้ชมนะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ซึ่งผมจะบอกนะจุดนี้ได้เลยนะท่านผู้ชมนะ ศาลที่อยู่ตรงเนี้ยผมเคยมาขอนานมากแล้วนะครับ มีครั้งนี้ ท่านผู้ชมสังเกตดีๆเด้อ ถ้าศาลไหนไม่ได้มานานๆเหมือน คล้ายๆเจ้าแม่ตะเคียนล้มลุก เห็นไหม ถ้าศาลตรงไหนหรือว่าตรงไหนที่เราไม่ได้มานานๆนะท่านผู้ชมเนาะ ให้พ่อทองหล่อการันตีได้เลยว่า มักสิให้เขาอีหลี นะครับท่านผู้ชม <coughs> ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้มาขอโชคขอลาภนะครับที่ ศาลท้าวคันธนามเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผมเนาะ วันนี้เนี่ยผมมากับสามหนุ่มสามมุมนะครับ มากันสามหนุ่มสามมุมคือวันนี้พ่อทองหล่อแล้วก็บ่าวชัยนะครับผมนะวันนี้บ่าวชัยเพื่อนว่างงานพอดีเพื่อนก็มาด้วยนะครับผมวันนี้ สวัสดีจ้าหนุ่มอาร์มสวัสดีครับผมนะครับผมขอให้คนเข้ามาเยอะๆก่อนเด้อนะครับผม ใครเข้ามาดูไลฟ์นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับผมนะ ให้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับว่าศาลที่นี่เพื่อนจะให้โชคแบบไหนยังไงกันแต่ให้ท่านผู้ชมนี้ เป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไปบ่าวชัยเตรียมเอาของมาเลย นะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมไปขอเตรียมของกับบ่าวชัยก่อนเด้อ นะครับเดี๋ยวผมตั้งไฟตรงนี้ก่อนนะแป๊บนึงนะ ใช่กันมาเลยพ่อ ตั้งแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีครับไป ท่านผู้ชม ภาพเสียงชัดเจนหรือเปล่า ภาพเสียงชัดเจนไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ ไป วันนี้มาถึงที่ ศาลท้าวคันธนามนะครับ เห็นไหม เนี่ย ศาลท้าวคันธนาม นะครับมื้อนี้ขอจะพาหมู่เจ้ามาขอโชคขอลาภ นะครับบ่าวชัยกับมานำ บ่าวชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ่าวชัยนะครับผมท่านผู้ชมนะ พ่อทองหล่อนะครับผมพ่อทองหล่อสวัสดีครับผม เพียงใด
ดีจ้ะ
นะครับ จากอังกฤษค่ะครับผมขอบคุณมากครับ
นานๆนานๆมาที เขา
ฮะ
คงสิได้อยู่เพราะว่าโดนหรือบ่ได้มา
เอา อะไรนะนานๆเลยนะ
นานๆมาทีมาจะมาไหว้ปู่คันธนามที
อ๋อนึกว่านานๆมาทีอ๋อ
ไม่ใช่
มาทีใช่ไหม
โดนๆมาเทื่อหนึ่ง
อ๋อโอเค
โอ้โห
ไอ้ชัยทูบไม่ค่อยติดนั่นน่ะ
ต้ นไม้ล้มลุกเป็นตัวอย่างแล้ว
จุดใหม่จุดใหม่
นั่นล่ะ
ถ้าตรงไหนโดนๆมาเที่ยคือ มักสิ
สามโต
โอ้โห
เรียกท้ายรางวัลที่หนึ่ง
ไม่สามตัวเลยข้างหลังพ่อก็สามตัวแล้ว นั่นไง
นั่นไง
1 2 3ตัวเลย <laughs> หมาสองตัว
โอ้
นะครับท่านผู้ชมมาท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาขอโชคขอลาภนะครับด้วยการจุดธูป ธูปเลขแล้วก็เขย่าเซียมซี่นะพ่อนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูตามจุดต่างๆนะครับท่านผู้ชมนะที่อยู่ข้างหลังนะเอางี้เดี๋ยวให้พ่อต้องรอกับบ่าวชัยเพิ่นเตรียมครับเดี๋ยวผมจะพาดูข้างหลังดีกว่านะ
เนี่ย
เพราะว่า เพิ่นก็มาเก็บเห็ดกันเนาะเพราะข้างหลังมันก็เป็นดงเลยท่านผู้ชม นี่ไง ตกใจไง ท่านผู้ชมครับเน็ตอาจจะหมุนนิดนึงนะก็ ไปด้วยนะครับผมนะ อาจจะติดนิดนึงเพราะว่าเน็ตไม่ค่อยดี เดี๋ยวจะพาดู เฮ้ยกิ้งกือ ต้นนากิ้งกือตกสาง กิ้งกือเฮ้ย ครับ มาครับ เฮ้ยตรงอยากไปเฮ้ยอะไรเหยียบเลย ตรงนั้นไม่อยากไปเลยท่านผู้ชม ผมเคยเจอนะ เนี่ยเวลาเขามีโชคมีลาภท่านผู้ชม เขาก็ นำมาไหว้ ม้ามืออะไรไก่อย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมช้างอย่างเงี้ย มาไหว้ตามศาลปู่นะครับนี่ ตรงเนี้ยสุดยอดแล้ว ที่นี่สุดยอดแล้ว เสียวมาตรงนี้ขนลุก นี่ อยู่ นี่ ตรงนี้ยังอยู่นะ ใจเย็นๆครับผม เราติดงานบวชยุ่งเลยไม่ได้จับเลยอ๋อครับผม พื้นที่เน็ตจะหมุนครับ พูดง่ายๆอยู่ติดถนนเลยเด้ทางมาติดถนน เพิ่นกับมาเก็บเห็ดกันครับท่านผู้ชม มาท่านผู้ชม มากราบมาไหว้นะครับมาบอกกล่าวก่อนนะครับผมนะ มาเดี๋ยวผมขอ ตั้งกล้องก่อนนะครับมาคุยกัน แป๊บนึงนะครับ อ๋อ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีครับผม ท่านผู้ชมนะครับภาพเสียงชัดเจนหรือเปล่านะครับภาพเสียงชัดเจนหรือเปล่าเพราะว่าผมเข้าไปเมื่อตะกี้เนี่ยเน็ตหมุนก็ออกมานะครับ ไม่น่ากลัวหรอกมันติดถนนแมนอยู่เดี๋ยวได้ยินเสียงรถผ่านไปผ่านมา มันติดถนนก็จริงมีเสียงรถท่านผู้ชมแต่ก็
โอ้ มันปิดรถ
ปิดรถกันดิจกใจเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับผม ไปถ่ายเมื่อตะกี้ผมเห็นอ๋อเมื่อกี้ลงคลิปศาล ตาปู่เนาะศาลปู่ตาที่บ้านดงเกลือนะครับ ใกล้ๆกับ ต้นยางนาล้มลุกใกล้ๆกัน หมู่คนมาเก็บเห็ดกัน มันสะดุดครับผมถูกต้องครับ
มันหมานเด้อครับ
บ่ประมาณหรอก เพิ่นบ่แบ่งให้เฮา <laughs> เห็ดเว้าถึงเห็ด
มันจะออกดีไว้เห็นตัวนี้เนาะ
แม่น นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะวันนี้อยู่ที่ศาลท้าวคันธนาม มานะครับ ผมหลังจากผมไลฟ์สดแล้ว ผมก็จะไปเก็บเห็ดเหมือนกับขั้นนะครับ <laughs> เพราะว่าไฟฉายเขาแจ้งกูเพิ่นเขาบอกไปก่อน มา
มีแต่ผู้หญิงเนี่ยมาเก็บเห็ด
เอาเขาไปยังผู้ใส่สามโสดด้วยเหรอ <laughs> สามไส้
มันเรียบร้อยในตาว่าเฮา
ท่านผู้ชมมาครับผมอ้าวเดี๋ยวกราบไหว้บอกกล่าวกับปู่คันธนามเด้อนะครับผมเด้อมาท่านผู้ชม สาธุเด้อปู่คันธนามเอ้ยลูกหลานกับหนุ่มอาร์มคนเดิมกับเบาชัยเด้อปู่เด้อแล้วก็คุณพ่อทองรอแล้วก็ FC แล้วก็ผู้ที่เพิ่นติดตามปู่ติดตามลูกหลาน ที่เพิ่นเบิ่งปู่อยู่ตอนนี้เด้อปู่เด้อลูกหลานไลฟ์สดเด้มื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคของงวดวันที่1กันยายนนี้2565นี้โดนๆมาหาปู่เทียปู่คงสิให้งวดนี้นะปู่เนาะเดี๋ยวสิได้เอามื้อนี้ก็ได้นำผลไม้น้ำแดงน้ำเปล่าเอ็มร้อยนมมาไหว้ปู่เด้อปู่เด้องวดนี้ขอจังๆปังๆเด้อปู่เด้อให้เข้า3ตัวตรงๆเด้อปู่เด้อปู่อยากกินหยังอยากเบิ่งอยากเฮ็ดหยังก็เข้าฝันลูกหลานได้เลยหรือเข้าฝันท่านผู้ชมได้เลยเด้อปู่เด้อสาธุได้ปักเลขธูปดีเด้อธูปหักเด้อนะปักเลขธูปดีเดี๋ยวธูปหักเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันเอียงบ่
เอาข้างอยู่เลย
บ่เออ
โอ้ยโอ้ย
ธูปใหม่มือ
โอ้ย
มาท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะให้คุณพ่อทองหล่อนะครับเขย่าเซียมซีวันนี้มาขอเลขเซียมซีกับเลขธูปนะครับอ่ะพ่อทองหล่อครับผม
ดีจัง โอ้ย
เอาอ๋อเป็นบีบไส้สารบ่อ๋อ <laughs> ลืมไป
แมน ครับผมนะ
ว่ามันเพิ่งบีบใส่เฮาเนาะ
เออว่ามันก็เห็น
คนแถวนี้เขามีมารยาท
มันบ่อ๋อ
แมน เขาก็
เออ
แต่ว่าคันเขาก็คันเห็นเฮาเขาก็ต้องบีบ
แมน
ครับโอ้
คันบ่เห็นได้บีบบ่
บ่เห็นกระบี่คือเก่าอ่ะท่านผู้ชม
สาธุเด้อปู่ท้าวคันธนามมื้อนี้พอท่องแลหนุ่มอามคนเดิมบ่าวชัยพากันมาขอโชคขอลาภเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งบ่ได้วนเวียนมาหาปู่โดนหลายเดือนบัดที่นี้วนเวียนมาหาปู่มาขอศาลปู่ท้าวคันธนามที่พึ่งแห่งสุดท้ายของตะกี้ขอเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งหรือที่เป็นเสี้ยมที่เป็นเลขทูปสาธุปู่
ครับครับมันบีบใส่ห้องวันนี้ โอ้ยเกือบโหลนใส่ ที่ใส่ เฮ้ยจับกับท่าน นั่นไหม ไม้แรกครับผม มาดิ
กระจับมันถือกันไหมหอย
โอเคไม้แรกครับผม ไม้แรกได้มาหมายเลข4ครับผม4นะครับ ชื่อศาลอะไรคะศาลท้าวคันธนามครับผม หัวใจกี่วายโอ้ยอย่าเพิ่งไหว้ทอสาธุสาธุจ้าสวัสดีครับ หมายเลข4ครับ
ผสม ตีคือสิมาดู
หมายเลข4 ครับผม
ผมยังไงต้องสมดาครับ
มาโหลดแล้ว นะครับ โอเคครับผม ครั้งที่2 ครับผม
เกือบมันตก
ได้มาหมายเลข7ครับผม47 FC จากเบลเยียมจ้าสาธุสาธุครับผมครับผมแต่รถดังมากๆครับผมเพื่อนผ่านไปผ่านมาเขาก็บีบแต่นะครับผม7ครับ ครั้งที่3ผสม ที่3ครับผม ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ แป๊บหนึ่ง ไม้ที่3เนี่ยยังไม่ได้มองนะถ้าเป็นเลข6นะ อีกแบบหนึ่ง
กับหกทันแล้ว
เอ้า6
หกเลยนะหกโลกมาหัน
6 4 7 6คืองานเลยว่ะ76นี่บ่ได้โดนเลยดิ76เนี่ยโอ้76
76มัน76
มี4มี7มี6เห็นบ่ มา ท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูเลขทูบกันเอาท่านผู้ชมผมจะตั้งกล้องนะ ผมจะตั้งกล้องไปที่ศาลท้าวคันธนาม ให้ท่านผู้ชมกราบไหว้บอกขอโชคเพิ่นเด้อนะครับเดี๋ยวมุกข่อยสิฟังหมู่เจ้าสิให้หมู่เจ้าอธิษฐานเอาพอเดี๋ยวมุกข่อย ระหว่างที่เบิ้งเนี่ยให้หมู่เจ้าอธิษฐานมุกข่อยสิเก็บของเดี๋ยวสิพายางไปเบิ้ง ต่อพูดง่ายๆถ้าผมเดินเนี่ย ถ้า เน็ตสะดุดนะ ถ้าเน็ตสะดุดแสดงว่ามันสะดุดนะครับคือมันเข้าไปในป่านะครับทุกท่านคลื่นอาจจะไม่มีนะครับ มาพอมาแล้วเดี๋ยวตั้งกล้องให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะครับ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ อย่าพึ่งเฮ้อดิ
ยังอ่ะ
เปลือกบักม่วง
เปลือกบักม่วง
โอ้ มันว่ามันหยัง
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้จะเสียง
นะครับ
ไข่
หลงเลย
ท่านผู้ชม
กินบักม่วงก็ตื่นบ่
แอน ท่านผู้ชมนะครับนี่แหละครับผม คือท้าวคันธนามอธิษฐานบอกกล่าว เพิ่นได้เลยเด้อนะครับอธิษฐานบอกกล่าวเพิ่นได้เลยนะครับผมนะ ขอให้ท่านผู้ชม โชคดีเด้อนะครับเดี๋ยวคอยเบิ่งไปเบิ่งเลขธูปกันนะเพิ่นจุดเดี๋ยวไปจุดธูปมันไป เดี๋ยวดูเลขธูปก่อน รอดูเลขธูปอยู่เลขธูปไม่หมดนะ เดี๋ยวชัยมายืนอยู่ที่นี่นะ
เอา
เดี๋ยวชัยยืนที่นี่นะ
ครับ อย่าว่าอีกนะ
มาอยู่ที่นี่ เดี๋ยวให้มายืนที่นี่ท่านผู้ชมครับโอเคครับผมมาเดี๋ยวมาคุยกับบ่าวชัยครับผมได้ยินว่าบ่าวชัยคิดถึงท่านผู้ชมนะครับ ชัยมาชัยเร็วๆมานี่
โอ้จะให้คุยไร อุ้ย
มานี่เร็วๆ เดี๋ยวจะไปเก็บของก่อนแป๊บนึง ท่านผู้ชมครับ
ไม่เรามาด้วยกันเราต้องอยู่ด้วยกันจี
อยู่ก่อนอยู่ก่อนหาอยู่เนี่ยหาอยู่เอา ท่านผู้ชมคุยกับบ่าวชัยนะครับทักทาย FC นะจะโคตรแล้วยัง เบิ่งดิ
สวัสดีครับ มาจากไหนล่ะ ได้กันบ่น้อหวยงวดว่าหั่น
สวัสดีครับเอาน้ำให้บ่าวชัยก่อนอ่ะ หิวน้ำก็บ่บอก
เก็บของไป
ผู้ใดว่าหิวน้ำ
เอาก็
เก็บของให้หมดก่อน
จากแล้วเห็นเหลียวเห็นพอคือจังอื่นน้ำลายอึกเลย
อึกตัวหาหมูซอยหาคนซอยนี่
คุยกับ FC ดิ FC รอดูอยู่คุยกับเขาด้วย
นะ
เขาถามอะไรคุยกันหน่อย
ตาดีๆก็อ่านเพิ่นถาม
ไม่หัดให้ทำคลิปยังไงดูเป็นประสบการณ์คุยเลย มีวิธีการคุย
ก็มันเดี๋ยวบ่เห็น
ก็บอก FC ก็จะทำคลิปก็ต้องคุยกับ FC ดิ คุยกันก่อนว่า
สวัสดีครับ
บางทีจะเคลียร์กัน
ฝากเด้อเฮ็ดแน่ละเที่ยวนี้
เฮ็ดหยังอ่ะ
อ๋อแล้วบอกเบิ้งเอาบอกเบิ้งเอา
สิเฮ็ดคลิป
โอ้
เดี๋ยวท่านผู้ชมขัดขั้นตอนนะเอา5 4 3 2 1 action คุยกับท่านผู้ชมครับ
Action
คัด
คุยเบิ้งไม่ได้ให้คลิป
สวัสดีครับ
นะรายงานตัว
ท่านผู้ชม
ครับ
FC ทุกท่าน
ครับผม การบอก
มื้อนี้ พอท้องแลสิ
เดี๋ยวนะ โอ้ต้องแรงเดี๋ยว
พาไปขอโชคขอลาภอยู่ หม่องใดหนุ่มอาหมอท่านได้ไปนี่คิดว่าสิไป ศาล มุง สิจัดคลิปเป็น โชคหาลาภ ก็มีเล็กๆน้อยๆตลกแน่ผสมกันไป อาจสิแตกต่างกับหนุ่มอาร์มอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้เฉลยดอก ร้องว่า ห้ากว่าหนุ่มอาร์มก็แล้วกัน พอกับลูกเนาะ
เห็นบ่ <laughs> ดี
เห็นปะ เจ้า
<laughs> เอาท่านผู้ชมไป
แม่นบ่ล่ะ
พอต้องรอผมยังมาหัดไม่อยู่
ไปไหนล่ะ
มาไปดูครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูครับท่านผู้ชม พอต้องรอเพิ่นกึกงึกงักอยู่นะครับผม นะครับนี่ผมเห็นมองนี่ท่านผู้ชม นี่เห็นตรงนี้ครับผมท่านผู้ชม เจ้าเห็นบ่เจ้าเห็นบ่ นี่แหละครับ
ไหคือองค์
มันเป็นองค์เขาเจ้าเขียนไว้แสดงว่าหน่วยนี่หน่วยละ175ได้นี่
โอ้
อยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ที่ศาลท้าวคันธนามครับผม พอเรียกทูบใหม่ไหมไป
หมดพอดีเลย
โอเคครับผมท่านผู้ชมมา เลขทูบไม่หมดพอดีเฉพาะต้องรอบอกงี้ อ้าว ท่านผู้ชมครับไฟข่อย
อยู่ไหนล่ะหำ
อ้าว กับว่าหูคือกันเดี๋ยวมันพอดีปะติ ยังบ่หมดเลย8แต่ว่าเห็น8แล้วล่ะถ้า8อีหยังกับว่าหูกัน
ตาผู้เฒ่า
ท่านผู้ชม8อะไรครับเนี่ย8 8เฮ้ย พอเสียงฟังพุ่น เสียงฟังพุ่น เสียงอยู่ฟังพุ่น
โอ้ฟังตรงขาม
8อะไรท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูครับผมดูไว้เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ8อีหยังเนาะมั่งนี่ท่านผู้ชมเอ้ย พ่อ8 8 8บ่มันก็ยังเป็น88หรือ86พ่อ นี่ไหม มันก็จะมันเป็นมันขาดไหมหรือเฮ้ย88ไม่ใช่88หรือ86
เป็นสัน
8
พ่อ
8
ตรงกับเลขไอ้ ต้นไม้ล้มลุกเด้มี6มี8ท่านผู้ชมครับ
ว้าย
เลขทูปท้าวคันธนามตรงกับต้นไม้ล้มลุกครับผม
8 8 6
ตรงกันครับตรงกันครับ
มันเป็นเลข8แหละแต่ว่าหัวมันหาย
คล้ายๆ866หรือ86886เนาะ
แม่นเป็นเลข8แหละแต่ว่าหัวมันเ
ท่านผู้ชม ตรงกับเลข เปลือกไม้ของต้นไม้ล้มลุกนะท่านผู้ชมนะเลขทูปท้าวคันธนามนะครับผม ตื่นเต้นมากๆเลยครับผมท่านผู้ชม
เป็นไปได้ยังไงมันตรงกัน
พ่ออีเด้ ตรงเลยเด้
สังเกตเบิ่งกันเป็นตรงกัน
ถ้าว่า866นี่6 2ตัวบ่มันก็ต้องเป็น826ตรงกันใช่ เออถ้าว่า6ถึงมี6 2ตัวนะ
เป็นไปได้
แม่น
เออ ว้ายตึงๆเลยพ่อเฮ้ยพ่อตรงเลย
ตื่นเบิด
อีหยังกว่า
เราว่ามันท่วงอีหยังตื่นก็จังว่ากับบ้างสิล่ะ
โอ้บ่แม่นเขาเบิ่งกันอยู่บางนี้อยู่
โอ้ย
ว่ามันว่ามีความรู้สึกว่า8ตัวหนึงกันบ่ หรือว่า8 8 2ตัวกับ8 2 6นี่สิไหมมี8 8 2ตัวกับ8มี2พร้อม
แม่น
เอ้ามันก็ตรงกันกับไอ้ อิหยังกว่าต้นไม้ล้มลุกแต่ท่านผู้ชม ตรงกันนี่ตรงกันนี่
นี่ล่ะ โดนๆจังมาหากะสิ เด้อ
866 6มันมี2ตัวถ้า6มี2ตัวกับ2
ต้องเพิ่มสอง
2 6ก็เพิ่ม2 2 6 8 2 6แต่ว่า8 2ตัวกับมี8 2ตัวกับ8กับ2คือกันไหม
แม่น8 2
เฮ้ย เอาละ3ตัวตรงกันกับเท่าไอ้กับไอ้ต้นไม้ล้มลุกด้วยท่านผู้ชมเอ้ยแบบนี้นี่
ตรงกันนี่
ตรงกันท่านผู้ชมตรงกันครับผม
หาลังเทือก็เหลือเสือเนาะ
คนลุกได้พออีดีคนลุกอีดี ท่านผู้ชมครับคนลุกครับผม มา ท่านผู้ชม เฮ้ยอะไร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 ก่อขาอะไรก่อขา
เยี่ยม
เอ้ย มาครับผมท่านผู้ชม มาครับมาครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวใช่ใช่ ไหน อะไร
พยายามนะพยายามต้นนะต้น
ไหน
เห็นไหม ใบใหม่เครื่องมาไล่
โมเมนใบใหม่ล้นนะ ว่าไม่อย่างหรอกล้นทั้งได้ละ
เห็นบ่ล่ะ โอ้ ยังทา
ท่านผู้ชมครับ เน็ตผมขัดนะครับเน็ตขัดข้อง
เนี่ย
หัวคนเลย
เดี๋ยว เน็ตมันขัดของเน็ตขัด คนจ่องเขาหน่อยใช่นะ นี่นะเฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยวนะใช่แป๊บนึงนะใช่จะเรียนหนีกูจะเรียนหนีกูอยู่ผู้เดียวอยู่จะเรียนหนีจะเรียนหนี จะเรียนหนีจะเรียนหนี
อยู่หมู่เก่า
เดี๋ยวยังยานอยู่ ยังเรียนหนีกูจะเรียนหนีกัน เน็ตเมื่อกี้เน็ตขัดข้องนิด เน็ตขัดข้องนิดนึงนะครับ นะ เมื่อกี้อยู่ดี อยู่ดีกล้องผมก็ตัดไลฟ์ไปเลยนะครับผมนะ ขอย่านอยู่แล้วขอเรียกแล้วสิเก็บเห็ดต่อเลยเนี่ยสงสัยแล้วนี่ ท่านผู้ชมครับสะดุดจริงๆใช่ไหมนี่นะมาผิดไม่มี ท่านผู้ชมครับสะดุดจริงๆเน็ตสะดุดครับ
แม่นเลยอะ
เออลองบ่ส่องไฟเบิ่ง
พูดก็สะดุดใช่ครับผม สะดุดจริงๆ
เบิ่งจ้ะ ผมตะเบิ่งซื่อๆนี่ เนี่ย
ลองบ่ส่องไฟเบิ่งเด้อเฮ็ดพอบ่พูด
ฮะอาม
เมียนแต่ว่าหนาอย่างนี้เลย
ตา
นี่ไหม
นี่นี่คนลุก
เหลียวเบิ่งเฮา
เออนี่ เบิ่งจ้ะ
ซ้อมมา
เอ้ยไฟใหม่ไฟใหม่จาน
เฮ้ย วาย
ท่านผู้ชมครับ คือผมดูเหมือนมีคนจ้องผมนะ สัญญาณจะหลุดจ้ะพูดก็สะดุดครับผมท่านผู้ชมครับขอถามอีกครั้งหนึ่งคือหายสะดุดหรือยังครับผม หายสะดุดยังครับผม สัญญาณกลับมาเป็นปกติยังครับผมสัญญาณเป็นปกติหรือยัง หายยังครับหายยัง เดี๋ยวข
โอเค
อเช็คสัญญาณก่อนขอเช็คสัญญาณก่อน
พ่อเห็นจะโดนเลี้ยวเพราะว่า
ขอเช็คสัญญาณแล้วหายแล้วหายแล้วนะครับผมนะหายแล้วนะ ท่านผู้ชม ผมขอกลับกล้องไปดูตรงนั้นนะเหมือนมีความรู้สึกว่าใช่คือจะคนจ้องเฮาเนาะ เห็นปะ
ยังไม่ตัน
เดี๋ยว
บ่แม่นคือหยังแต่มันเป็นขาวๆคือคนยืนเบิ่งเฮา
โคตรขนลุกเลยใช่ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอกลับกล้องนะ ผมขอกลับกล้องก่อนแป๊บนึง ขอกลับกล้องก่อน ท่านผู้ชม ลองมองตรงนี้นะ นี่ นี่อุ้มมึง นี่ข้างบนนี่ไกลๆเนี่ยมันเหมือนมีอะไรจ้องนะนี่ มันเหมือนมีอะไรจ้องอ่ะท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม อีกแล้ว นี่ตรงนี้เลย มีอะไรจ้องนะท่านผู้ชม ขอเพิ่นแล้วครับท่านผู้ชมเข้าไม่ได้ครับแสดงว่าใช่ มีเนี่ยแสดงว่ายุ่มนี่แห้งดิเพราะว่าคืน บะมี่เลย คืนบะมี่ได้ท่านผู้ชม แรงแรงแรงที่นี่แรง
เสียงอีหยังวะ นี่ไหม
มาท่านผู้ชม
อาม พวงมาลัยติง เองเลยบ่มีลมเลย
นี่คุณร้อนได้ไหม
นี่คือเบิ่งที่ล่ะ โอ้ยสั่งเบิ่งบ่มีลมเร็ว
ที่ตัวใหญ่
เออ
นี่วะ วะ
เดี๋ยวอยู่ห้องอยู่สื่อก่อน นิ่งๆก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นท่านผู้ชมครับ คือคนเลยกระตุกแล้วเหมือนคนมองถูกต้องครับ ท่านผู้ชมมาพ่อมาขอเพิ่นกราบลาเพิ่นกราบลาเพิ่นดีกว่า ผมรู้แล้ว เอาสรุปก็คือ ท้าวคันธนาม เพิ่นให้เลขธูป ถ้าไม่886ก็866ไม่ใช่เนาะ
แม่น
ซึ่ง82ตัวก็เป็น2 8 2 6หรือเป็น6 2ตัวก็เป็น2เหมือนเดิม นะครับ เอาแค่นี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าไลฟ์สดแล้วคลิปมันไม่ได้เดี๋ยวว่างๆผมอาจจะทำเป็นคลิปให้ดูนะครับผมนะ ท่านผู้ชม เอาแค่นี้นะครับ เข้ามาใช่ อย่าลืมนะครับ
เอาไป
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะกดติดตามด้วยเพราะว่าเริ่มเงียบๆแล้วนะครับ ดีนะไม่มีหมาถ้ามีหมาเนี่ยหอนอีกแบบนึง นะครับท่านผู้ชมนะโอเคครับเอาตามนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับผมนะวันนี้มาขอโชคแล้วเลขธูปกับเลข CMC เลข CMC ได้มา476เลขธูปได้มาถ้าไม่886หรือ866นะครับผมนะโอเคครับผมที่ทุกท่านเห็นกันอาจจะเป็น826ก็ได้ นะครับผมนะโอเคครับผมสำหรับนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้ะ
โชคดีครับเพราะว่า
โชคดีทุกท่าน
หลังจากผม ไลฟ์สดเสร็จแล้ว ผมก็จะอาจจะลุยดงเห็ดต่อนะครับผมนะซึ่งเสียมเสริมเนี่ยได้เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับผมนะคือคนนางไขฉุดขุดพระแมนครับผม เป็นตาสองคนจะภาพแล้วเนาะ
นี่เนี่ยมึงนี่หูเลย
โอ้โหโคตรขนลุกเลย
เนี่ย
พ่อเห็นแล้วที่แรกแล้ว
ผู้ใดเอาอย่างไป
เนี่ยมึง
ว้ายมาที่ดิ
พ่อเห็นแล้วที่แรกแล้วพ่อถอยเลย
อีพออีดิ
ได้แทงไปทุกมาเลย
อย่างนี้โอแมนพวงมาไล่กับพวงมาไล่อยู่
บ้าขึ้นเมียนตลปัด
บ่เห็นบทบ่เห็นบทนั่นน่ะ
ตลับเมื่อนั้นน่ะ
ข้างๆพวกมาไล่
นี่หยัง
มันเป็นคือจังคนสองตาเป็นคนสองตาแหละกันแนม
นี่หยังแค่นี้มัน บ่ได้ยินบ่
ไปอยู่บ่ได้แล้ว
คือจังคนสองตาแหละกันแนมคือจังคนบ่คนนอน เอียงขาคือจังไหมแต่ยังเดีย
บ่ต้องอธิบายเลยบ่ บ่เห็นแล้วแม่ว่าชัดเลยเด้นี่
ผู้ชมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีที่จ้ะ
โชคดีครับเพลงเฮงรวยครับผมสวัสดีครับจะขอตัวกลับก่อนนะครับผมนะสวัสดีครับ